นี่ครับ ผักเดี๋ยวเราก็เอามาลวกครับผม
นี่เคยนะคะ
เคย ครับ ตรงนี้เรา
น้ำชุบ
เดี๋ยวเราหมกเคยก่อนครับผม เดี๋ยวเราหมกเคยก่อน
ฝานหัวหอม
เดี๋ยวเราฝานหัวหอมครับ อันนี้เคย เคยนี่ก็คือเราหมกไว้แล้วครับผม เคยนี่ก็คือเราหมกเสร็จไว้แล้ว นี่เราก็มาฝานหัวหอมครับ ฟังเสียงครับ แม่บ้านเราชำนาญครับผม เราก็ใส่หัวหอมนะครับ ยกเคยครับ นี่เราก็มาฝานพริกครับผม มาฝานอีปลี อีปลีก็เก็บจากในสวนเหมือนกันครับ
นี่พริกขี้นก
อีปลีขี้นกครับผม วันนี้เราทำน้ำชุบฝานนะครับผม เราไม่ทิ่ม เราไม่ทิ่มวันนี้ ที่บ้านชอบกินน้ำชุบฝานครับ น้ำชุบฝานมันอร่อยกว่า ใช่ไหมแก้ว
ใช่ ใช่
ครับ เดี๋ยวเราใส่ดีปลีลงไปครับผม ทีนี้ เราก็บีบส้มนาวใส่ลงก่อนครับ ส้มนาวของเราก็ปลูกเองนะครับผม ส้มนาว ยกเว้นเคยครับ เคยต้องซื้อครับ เคยทำเองไม่เป็น
เคยกับหัวหอม
หัวหอม
ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลนิดนึงเหมือนกันครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ก็ นี่ครับผม แล้วก็ชิมแล้วว่าถึงส้มนาวหรือไม่ ถ้าว่าไม่ถึงก็แล้วแต่รสชาติ คนชอบครับ ชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่ครับผม นี่ใส่ลูกสองลูก สามลูกก็แล้วแต่ครับ
แต่คนชอบเปรี้ยวไหม
แต่นี่เดี๋ยวเราใส่สักลูกก่อนนะ ส้มนาวไม่ค่อยมีน้ำนะ
น้ำนี่โอนมันล้น
ผักครับผม เราก็มีผักหวานครับ กับยอดตำลึงครับผม
ผักหวานกับปลูกเอง
ผักหวานครับ เราปลูกข้างบ้านนี่ครับ ปลูกเองครับ เดี๋ยวมาลวกผักที่เรากินกับน้ำชุบกันครับ
เป็นขึ้นงาม
ๆ นี่เราก็ใส่ยอดตำลึงไปแล้วครับ เสร็จแล้วครับ น่ากินเลยครับผม
ไม่ต้องลวกนาน
ทุกอย่างปลอดสารพิษนะครับ ไม่มีสารพิษ โอเคครับ น่ากินมากครับผม
เสร็จ